เนี่ยจับเลยจับเลยจับเลย นี่ไงนั่นไง
รู้จับ
รถจับ
อิจิโร่ Channel
ดูช้างดูช้างดูตรงนู้นหน่อยดูช้าง โซซาง โซซางเออตัวนี้เอาไว้ตรงนี้เอาไว้ตรงนี้ ดูช้างดูช้างดู แล้วดูตรงนู้น
ไม่ได้
ไม่หยอดไม่หยอดไม่หยอดดูช้างดูช้างช้างอะไรหนู ดูช้างดูช้าง
ได้ทางไหน
สวัสดีครับกดไลค์หน่อย
จัง
ฮะ
จัง
จ้า
แล้วครับ กดไลค์
ตัวไหน
หันมาหาแม่มิทำมือด้วยกดไลค์
ตัวไหน
กดแชร์
ตัวเจ
Subscribe
ใจ
อีจิ
เอ
ไฮโล
ไอโอ
ด้วยครับ ด้วยครับ
ตัวดับ
อ่ะ
ก่อนรอก่อนเขาต่อคิวกันอยู่ อ๋อเขารอกิน เอาเหรอลูกเอาเหรอครับ
เอา
เอา
นี่ นะจับจับ
จับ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 
เอาตัง
จับค่ะ
แล้ว
ค่อยๆครับ ค่อยๆ ไม่เป็นไร
ไม่ใส่
どこ行ったみのり。
เอานี่ใส่
ครึ่งหนึ่ง ดูนี่ดูนี่ดูนี่ นี่
ชิบ โลหมุนชิบ
อ๋อโอเค
ไม่
หมดแล้ว หมดแล้วครับ ไม่ได้หมีไม่กิน คุณโบ not inside
เสียงหมี
เสียงกินเหรอ
หืม
ตัว
ตัว
โอ้ย มาแล้วนี่มาให้ลูกจับแล้วนี่ พี่นโก
เขาจับพี่เขาจับเราจับ
จับพี่ ล็อกจับให้พี่ล็อกจับให้
มาเราจับให้ดูมา เนี่ยจับเลยจับเลยจับเลย นี่ไงนั่นไง
รู้จับ
รถจับ <laughs> ลูกกลัว
ไปแล้วนะปากินาโกะไป มา ประมาณเหมือนลูกนี้ใช่ไหม
อิจิโร่ Channel.